แม่มึงคือสิบ่เคยล้างจักเที่ยดอกพ่อใหญ่หัด
โอ้ตัว
ยกให้เจ้าเลยได้อนี่
ไป
นี่แล้ว
ลงมือเองครับวันนี้ลูกน้องค่างานครับ
ตะนายเนาะ นะมึงสร้างไส้สั่วไปก่อนเด้อค่ะ
วันนี้ได้ลงมือเองนะครับสร้างเขาค่างานเบิดทุกคนครับ สร้างเขาเคยเห็น
ธรรมดาสิเป็นสร้างหนุ่ย ประจำอยู่นี่เด้อค่ะ เฮ็ดรถไถนาซุมื้อซุมื้อ หลายคันแล้วเด้ ท่านได้มุมฝนอยู่ มันเป็นหยังจังขาดก่อเพิ่นว่าสร้างไส้
ตำต่อครับผมขี่ไปบ่เห็นต่อในดินนะครับ
โอ้
ตำต่อขาดหมดเลยครับ
ต่อใต้ดิน นะโอ้ อ๋ออีกโดนเติบอยู่แล้วพ่อ